สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูแหนมผัดวุ้นเส้นนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ วุ้นเส้นแบบสำเร็จนะครับมีจำหน่ายวุ้นเส้นชนิดนี้ไม่จำเป็นต้องไปแช่น้ำก่อนนะครับไข่ไก่สามฟองครับ แหนมอย่างดีหั่นเป็นชิ้น มะเขือเทศหอมหัวใหญ่ต้นหอมหั่นท่อน พริกแดงจินดาหั่นเฉียง กระเทียมสับหยาบซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายเราจะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวาน เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่น โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ น้ำมันสำหรับผัดนะครับ นำกระเทียมลงเจียวให้หอมเหลือง เมนูนี้ก็เหมือนเมนูเมื่อวานนะครับ แต่เราเพิ่มเติมวุ้นเส้นเข้ามา กระเทียมเหลืองดีแล้วครับ ตามด้วยแหนม ผัดให้แหนมเปลี่ยนสีนะครับ ตามด้วยไข่ไก่เลยครับ ตีไข่แดงให้กระจาย เข้ากับไข่ขาว ตลบแหนมลงมาคลุกกับไข่เลยครับ ไข่เซตตัวแล้วให้ตามด้วยหอมใหญ่ครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ วุ้นเส้นครับ ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ปรุงรสเลยครับ ด้วย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย พริกไทยป่นนะครับ เพิ่มความหอม หลังจากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศเลยครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ซีอิ๊วดำเนี่ย แนะนำให้ ใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ซีอิ๊วดำลงไปแล้วเนี่ย ติดกระทะกระจายแน่นอน ผมต้องการให้พริกแดงจินดาหมดเหม็นเขียวเราก็ใส่ไปในขั้นตอนนี้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานเล็กน้อยนะครับ แต่งสี ถ้าใครชอบสี original ไม่ต้องแต่งนะครับ โอ้ น่าทานมาก ส่งกลิ่นหอมฉุยเลยครับ เมนูนี้ต้องผัดแห้งๆนะครับ ถ้าใส่น้ำเข้าไปเนี่ยแฉะแน่นอน เพราะหอมใหญ่เรามีน้ำอยู่แล้วนะครับ มีความชื้นเนาะ โอเค เดี๋ยวขอไปชิมรสชาติก่อนครับ รสชาติได้ที่แล้วครับ ให้ตามด้วยต้นหอมปิดท้าย ถ้าใครมีขึ้นช่ายใส่ขึ้นช่ายลงไปด้วยก็ได้นะครับ โอเค เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูแหนมผัดวุ้นเส้นฝีมือครัวเรียมใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยทีเดียวเชียวนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe TeawtamjaiDotcom ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ